สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะ จากโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยก็พามาชมนะคะรีวิวนะคะเป็น Ford Ranger รุ่น XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 92,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ วันนี้นะคะออยก็พามาชมเป็นหน้ายอดฮิตที่ลูกค้านิยมติดตั้งกันนะคะ ก็จะเป็นหน้าของตัว Raptor นะคะ พร้อมชุด wide body รอบคันนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมกันทีละจุดเลย เริ่มจากส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะคะ จะเป็นหน้ากระจังนะคะ เป็นคำว่า Ford นะคะ FORD ตัวนี้จะเป็นหน้ากระจังสไตล์ Raptor นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับไฟ LED 3 ดวงที่ตัวหน้ากระจังแบบนี้ด้วยนะคะ กันชนด้านล่างก็เปลี่ยนให้เป็นชุดกันชนหน้าของตัว Raptor นะคะ แล้วก็จะตัดหรือตรงตัวตรงนี้นะคะ ตัวกันแคร้งด้านหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดจะตัดเป็นสีดำด้านทั้งหมดก็ได้นะคะ ตัวนี้แจ้งรอยเข้ามาได้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติแล้วนะคะ แล้วติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของชุดครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ยังมาพร้อมกับชุด wide body นะคะ ตัวนี้ wide body เราตีโป่งขึ้นรูปให้ใหม่เลยนะคะ ก็จะใหญ่จากตัว body เดิมนะคะ ออกมาจากตัวถังรถประมาณ 2-3 นิ้วเลย แล้วก็มาพร้อมกับคิ้วล้อทรง Raptor นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ทรง Raptor เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับชุด wide body เลย ส่วนล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กนะคะของตัว by Oasis เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาจับคู่มากับยางออฟโรดนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 R20 นะคะ ตัวนี้ก็สวยลงตัวแล้วก็รับกับชุดแต่ง wide body ของเราเลยนะคะ XLT นะคะจะมีกระจกมองข้างขนาดใหญ่ซึ่งเป็นสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แล้วด้วยนะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวคิ้วกันสาดเข้ารูป 4 ชิ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันสาดแท้จากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนมือจับนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีดำเงาจากโรงงานนะคะก็ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของชุดเบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านเพื่อเพิ่มจุดตัดนะคะ ระหว่างมือจับกับตัวเบ้ารองนะคะ เบ้ารองตัวนี้นะคะ ก็ช่วยป้องกันรอยเล็บรอยอ c เซสซอรี่ต่างๆของคุณผู้หญิงนะคะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ว่าภายในตัวรถนะคะคันนี้เขามีระบบมัลติฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วก็มี ระบบความปลอดภัยอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับรุ่น XLT นะคะเขาจะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ซึ่งมาจากโรงงานจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยดูแลรักษาง่ายนะคะ เพราะว่ามันจะไม่อมฝุ่นเนาะแล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ที่หน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะ และก็ยังมีระบบมัลติฟังก์ชันสามารถรับสายวางสายผ่านตัวพวงมาลัยได้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัว Cruise Control นะคะ ตัวนี้ ก็จะช่วยลดความเร็วกรณีที่คุณลูกค้าขับทางตรงระยะยาวไปต่างจังหวัดนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้านะคะ ประคองรถในการแตะเบรกแค่นั้นเอง ส่วนหน้าจอนะคะ เรามาพร้อมกับจอ Android นะคะ เราอัปเกรดให้จากเดิมที่เป็นจอจาก เราอัปเกรดให้นะคะ จากเดิมที่เป็นจอ 8 นิ้วจากโรงงานเป็นจอ Android ที่สามารถดูหนังฟังเพลง เชื่อมต่อ YouTube แล้วก็ใช้งานตัว Google Map ได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติทั้งหมด 10 สปีดแบบก้าวกระโดดด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวออยขออนุญาตพาไปชมในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายก็มาพร้อมกับชุด wide body เช่นเดียวกัน ตัวนี้นะคะจะเป็น wide body ที่ขึ้นรูปใหม่เช่นเดียวกันเลย เช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะรับกับชุดไฟท้าย ซึ่งเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ตัวนี้จะเป็นโคม smoke มีสเต็ปให้เลือกมากมายเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เขาจะพอดีแล้วก็สวยงามมากๆเลย ถ้าคุณลูกค้านะคะที่ชอบการแต่งสไตล์แบบนี้ก็แจ้งออยเข้ามาได้เลย ส่วนกาบฝาท้ายคันนี้นะคะ เลือกเป็นกาบฝาท้ายสีดำด้านนะคะ ตัดฟอนต์คำว่า Ford นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีบรอนซ์เงินนะคะ สวยลงตัวแล้วก็ดุดัน แล้วก็กันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายปกติแล้วค่ะ ลูกค้าก็นิยมติดตั้งเป็นกันชนเหล็ก แต่ว่าคันนี้นะคะ ลูกค้า request ว่าขอเป็นกันชนเดิมที่มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นกันชนทรงห้างสีดำแบบนี้นะคะ ตัวเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงาน 4 จุดนะคะ ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ แล้วก็ของแต่งทุกชิ้นนะคะที่ออยแต่งหรือว่ามีการถอดออกจากตัวรถของคุณลูกค้าออยใส่คืนในท้ายรถให้ทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ยกสูงลุยน้ำได้สูงสุดถึง 80 เซนติเมตรนะคะ บรรทุกได้สูงสุดถึง 1.3 ตันด้วย แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบช่วยออกตัวขณะขึ้นทางลาดชัน และก็ยังมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้แล้วด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจโปรโมชั่นรถยนต์ Ford นะคะ เป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษ โปรส่วนลด โปรชุดแต่งก็สามารถทักเข้ามาคุยกับออยได้เลย หรือว่าไม่เคยจัดไฟแนนซ์นะคะ อยากให้ออย ช่วยแนะนำหรือว่าเข้ามาปรึกษานะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้เช่นเดียวกัน ที่เบอร์ 0915036932 นะคะ หรือเป็น ID Line ตามลิงก์ด้านล่างที่ออยมีไว้ให้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้กับออยด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ